กรณีที่มีภาพหลุดออกมา
ที่ภาพหลุดออกมา
อะไรต่างๆหรืออะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกตาลพูดก่อน
อ๋อก็คือ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรอยากจะชี้แจงนะคะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือตาลก็แจ้งความอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรเยอะไม่อยากให้มันเสียรูปคดีอะค่ะ
แล้วภาพที่เป็นในนั้นเป็นของเราจริงๆปะคะ
มันเป็นรูปของเราจริงๆป่ะคะลูกตาลค่ะ
ก็ไม่ขอพูดแล้วกันค่ะแต่เอาเป็นว่าไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมนะฮะซึ่งท่านดรบุญมานะครับจะกล่าวอยู่เสมอเลยว่ามีหลักทำงานอยู่ 9 ด้านแห่งความสำเร็จนะฮะ
รู้ไหมคะว่าใครแบบมาแบล็กเมย์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราพอรู้ตัวไหมคะที่ออกมาแบล็กเมย์เอารูปเราออก
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในแนวปฏิบัติจริงๆแล้วนะครับก็คือคนนั่นเองทุกคนในบริษัทมักเป็นคนสำคัญ
จริงๆแล้วเนี่ย ทางตำรวจกับทางทนายไม่อยากจะให้ตันพูดอะไรเยอะตรงด้าน
แต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถศักยภาพแตกต่างกันไปแต่ก็หล่อหลอมรวมกันเป็นคนในซาเวลนะครับแล้วก็มีจิตใจที่โอ้โหเรียกว่าดีงามกันแทบทุกคนเลยนะฮะ
กับทางสื่อนะคะก็ เอาไว้เดี๋ยวก็คงได้รู้กันแต่ว่า คนผิดก็ต้องได้รับผิดตามโทษอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าเรา
บริษัท
เห็นว่า
รู้ตัว
นะครับก็
เป็นแฟนเก่าเรา
ใช่ไหมคะว่าใครเป็นคนปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
มาตรฐานการทดสอบบริษัทนะครับรวมถึงการปลูกฝังความรู้หล่อหลอมความกล้าในวิชาชีพนะครับและพัฒนาบุคคลอย่างถี่ถ้วนนะครับเพื่อคำคำนี้ครับ
ก็ อย่าเพิ่งพูดไปเลยดีกว่าเดี๋ยวจะกระตกกระตากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ไม่ใช่ค่ะ
พอจะรู้ตัวคนปล่อยอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
เติมเต็มในสิ่งที่ขาดสร้างโอกาสในสิ่งที่มีแม่เป็นสำนวน
ก็ รู้ค่ะรู้
ผมครับเพียบเลยนะ
ไปแจ้งความไว้เมื่อไหร่
ครับผม
แจ้งไว้ตั้งแต่ก่อนตาลไปอเมริกาประมาณ2 เดือนที่แล้ว
แสดงว่าหลังจากมีภาพออกมาแล้วก็เข้าแจ้งความเลยใช่ไหมคะ
แล้วมีความคืบหน้ายังไงบ้าง
ครับแหมระหว่างที่เราพูดอยู่นี่โชว์สวยเลยนะ
ใช่ค่ะก็มีปรึกษาทนาย แล้วก็เข้าไปแจ้งความ
ดีจังนะฮะแต่ละคนมานี่แต่งตัวกันดาราเลยนะฮะ
แล้วอย่างทนายมียื่น notice ไปฝั่งที่เราพอที่จะทราบไหมคะว่าเขาเป็นคนปล่อยอะไรเงี้ยเราได้ยื่น notice ไปรู้ไหมคะหรือยังไง
อันนี้ตัดเลยหรือเช่ามา ตัดเลย
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้โหอันนี้
ก็คือเอาเป็นว่า
ขออนุญาตรับรางวัลนะฮะ
ตอนเข้าไปแจ้งความเนี่ยก็คือตอนแรกก็คือไปแจ้งเรื่องของคน
นี่คนมีรางวัลนะครับรับไป2 รางวัล ครับผมสวยงามเลยครับ
ตัวคนทำใช่ไหมคะแต่ว่าณตอนนี้เขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยแต่ว่า
ครับผมสวยงามเลยครับ
ก็คือตันก็อโหสิกรรมไปแต่ว่ามันก็ยังมีในเรื่องของพรบ คอมพิวเตอร์อะไรหลายๆอย่างอยู่
แล้วคนใช่ปล่อยใช่กับรูปในภาพที่เราเห็นในภาพดังกล่าวไหมคะที่ปล่อยอะไรเงี้ยมันจะมีภาพผู้ชายอะค่ะใช่คนเดียวกัน
ครับ
ใช่คือคน
กับที่ปล่อยไหมคะ
ขอบคุณครับ
ที่ตาลเขียนในไอจี
มันจะ
อะไร
อโหสิกรรมกรรมใช่ปะ
นะฮะด้านหลังด้วยนะฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
ครับผม
เขาเป็นอะไรตาย
ก็เขาคงรับกรรมมั้งคะไม่รู้เหมือนกัน
ลูกตาลแบบนี้เราจะเอาผิดกับใครอะคะ
ซึ่งโครงการเหล่านี้นะครับพูดคุยกันในสู่สังคมนะครับนี่ครับอย่างบูธที่เรายืนอยู่นะครับก็ซาเวลทำงาน
ก็จริงๆแล้วตันก็ ไม่ได้จะเอาผิดอะไรกับใครแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์บางสื่อที่เขียนว่าเขียนเป็นชื่อตาลแล้วก็เป็นรูปภาพประกอบด้วยแล้วก็เนื้อหาข่าวที่มันไม่ใช่เลยอะค่ะพาดพิงถึงบุคคลที่สามเป็นพระเอกเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
นี่
ซึ่งอันนี้มันมั่วมากตันก็เลยก็ฟ้องไป
ช่างกล้องก็มาถ่ายได้นะฮะถ่ายกันถ่ายนะครับแล้วก็โครงการ
ฟ้อง
แสดงว่า
เยอะแยะ
ไปอย่างนี้
คนที่ปล่อยปล่อยต่อไปก็อาจจะมี
มากมายที่ซาเวลแบ่งปันคืนให้กับสังคม
จะไป
โอกาสที่จะโดนเหมือน
นะครับ
อย่างพวกสื่อ
กันในข้อหา
ใช่
ต่างๆเนี้ยจะโดนด้วยไหมคะที่ปล่อยที่เอาข่าวเรามาเล่น
ก็อันนี้มันก็แล้วแต่กฎหมายใหม่ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าคือ ที่ลงแบบ
ครับ
ไม่เบลอเลยหรือว่าลงเป็นส่วนมากเขาก็จะแบบหลบๆกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็จะมีสื่อที่เขียนเป็นชื่อเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราพอเราเจอภาพเนี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะแบบว่าพออยู่ดีอยู่วงการมาตั้งนานแล้วอยู่ดีมาเจอภาพแบบนี้
ครับ ครับ
ก็จริงๆ
เสียใจไหมคะหรือยังไง
มันก็เสียใจเหมือนกันแหละคือเราไม่ได้รู้ตัวเราไม่ได้รู้ตัวใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
แต่พยายามมีสติไปพักผ่อนไปต่างประเทศไปพักผ่อนแล้วก็ตอนนี้ก็ปกติไม่มีอะไรแล้ว
อยากได้ iPad อย่างนี้นะครับก็ขอได้นะฮะ ไม่แน่ถ้ามีโอกาส
อย่างคนรอบข้างครอบครัวเพื่อนๆเขาให้กำลังใจเรายังไงบ้างคะที่เจอภาพ
ใช่ครับผม
ก็ไม่มีใครทุกคนให้กำลังใจค่ะทุกคนให้กำลังใจทุกคนที่เห็นข่าวก็ เห็นก็คือไม่มีใครมาด่าก็คือทุกคนเห็นใจตาแล้วก็
ครับผม และนี่คือพอสนะแล้วนะฮะก็ถือพอสนะครับ
รู้ว่ามันเหมือนเป็นฝ่ายถูกกระทำ
ขออนุญาตนะครับ
แล้วกลับมาครั้งนี้ตั้งหลักได้แล้ว
น้องสาวเนี่ยก้นดูพอสนะครับตอนนี้
ก็ตั้งหลักได้แล้ว
คือเราเลยไปตั้งสติกลับไปอยู่ที่ต่างประเทศสักเดือนหนึ่งเพื่อไปตั้งสติ
หมดแล้วนะฮะ ออกเป็นชายล้วนเลยขึ้นมาหน่อยโอ้โหดูประกบข้างเลยนะฮะ
สงบสติ
แม่
จริงๆตันไปอยู่มา2 เดือนแต่ว่าตันจะบินกลับไปวันที่12นี้ตันกะว่าตันจะไปเปิด
คนนี้แหละ
ทำธุรกิจอะไรอยู่ที่นั่นนะคะ
ก็คือจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเหรอลูกตาหรือว่ายังไงหรือว่าไปมา
เหมือนจะยังไงเออ
คง
งานที่นี่เลย
ณตอนนี้ก็คงจะไปอยู่ที่นั่นก่อนสักพักหนึ่งแล้วอาจจะบินไปบินมาหลังจากนั้นนะคะ
แต่มันมีข่าวเหมือนว่าที่ภาพหลุดเงี้ยเหมือนเราแบบ
ทำไมถึงตัดสินใจไปใช้ชีวิต
ครับ
เหมือนกำลังอัพยาอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่มันมีข่าวออกมาค่อนข้างแรงอะไร
ครับ
คือ
เงี้ย
คนเขาจะพูดยังไงก็พูดได้อยู่แล้วอะค่ะพี่แต่ตันคือ
ถูกต้องเลยครับเมื่อกี้เราพูดถึงบูธแบ่งปันให้สังคมไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาต่อที่บูธนี่ครับนี่
ภาพ ณตอนนั้นก็คือตันหลับ
แล้วเหมือนเราโดนมอมยาไหมคะหรือยังไงคะ
มาแล้ว คนสวยของเรานะครับ
ตันไม่ทราบ
ที่ตอนนั้น
เราอยู่ที่บูธคนเก่งหัวใจแกร่งนะฮะ
ค่ะ คือตันไม่อยากพูดถึงคดีนี้แล้วเพราะว่า
นี่ครับเชิญครับ
มันเหมือนกับว่า ตันได้ปรึกษากับทางตำรวจกับทางทนายแล้วแล้วก็
พี่ ยืนก่อนได้ไหมพี่
ว่าเราจะเล่นในคดีไหนดีจะเล่นในแบบไหนดีแต่ว่าเขาก็ไม่แนะนำว่า
ยืนข้างบนเลยครับพี่ ขึ้นมานั่นแหละ อย่างนี้สิโอ้
ให้ไปฟ้องในเรื่องของเรื่องโดนมอมยาหรือว่าอะไรเพราะว่ามันจะตรวจสอบลำบากแต่ว่าณตอนนี้ทุกอย่างมันก็จบแล้วเพราะว่าคนที่เขาทำเขาก็เสียตายไปแล้ว
เพื่อสิ่งนี้ครับเพราะว่า โอ้โหทุกคนก็สูงมากนะฮะ เราภูมิ พวกเราไม่ได้ตัวเตี้ยนะครับแต่เราต้องรู้ว่าสูงนะครับถูกต้องนะฮะ
เป็นภาพไหมมันเลยทำให้เราตัดสินใจไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา
ไม่เกี่ยวค่ะคือ ตาลไปพักผ่อนเดือนหนึ่งที่บอกใช่ไหมคะแล้วคราวเนี้ย
โอ้โหต้องหากันแน่เลยนะครับเป็นโอ้โหจิ๊กซอว์ก็ตาบอดเลยนะ
ตาลรู้สึกสบายใจ แล้วก็เหมือนกับว่ามีทางครอบครัวอยู่ที่นั่นอยู่เมืองไทยตันตัวคนเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับซึ่งบูธนี้นะครับบูธคนเก่งหัวใจแกร่งนี่นะครับก็จะอยู่กับน้องลูกๆของเรานะครับซึ่ง
ตายมันค่อนข้างแบบกระทบกับงานเราไหมคะอะไรเงี้ยพอมันมีภาพอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมา
โอ้โห บูธนี้นะฮะจะพูดถึง เรื่องของการพัฒนาหัวใจ
จริงๆตันก็ยังมีละครนะคะที่จะออนอยู่ก็
หลักที่จะพาทุกคนในบาเวลนะครับก้าวสู่ความเจริญเติบโตมั่งคั่งและยืนได้นะฮะ
มีผลกระทบไหมอันนี้ตันไม่ทราบตันก็ไม่รู้ว่า คนเขาจะมองเราเปลี่ยนไปหรือยังไงหรือเปล่าแต่ว่าตันสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยได้แต่ตันมองแค่ว่าอนาคตของตันเนี่ยตันต้องการอะไรที่มันมั่นคงกว่านี้
ครับ ครับผม
ก็เลยไปอยู่ที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเรื่องละครอะไรอย่างนี้มีโดนถอดบ้างไหมคะ
ละครมีโดนถอดบ้างไหมเหรอคะก็ มันไม่เชิงโดนถอดค่ะแต่ว่า
ครับผม
บทมันไม่เหมาะกับเราเพราะว่าเคยคุยกับผู้ใหญ่ไปแล้วว่าถ้าเป็นอะไรที่มันบทตลกตลกอะไรเงี้ยเราเล่นมาหลายเรื่องแล้วอะไรมากกว่า
ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างคะหลังจากเกิดเรื่องเนี้ยเขามีเตือนเรามีติเรามีอะไรอย่าง
ครับผม
ผู้ใหญ่เขาบอกว่าให้ไปพักผ่อนค่ะประมาณนั้นไม่มีอะไร
เงี้ยไหมคะ
แฟนว่าไงแฟนเรา
ถูกต้องครับ
ไม่มี
ตอนก็
อ๋อแต่ว่าก็มีโทรมาเป็นห่วงกันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วว่าคนส่วนใหญ่โทรมาให้กำลังใจมากกว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้เลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมไม่แปลกเลยนะฮะว่าทุกคนใน Star Well ทุกชีวิตใน
ไม่ค่ะไม่ได้เลิกกันเพราะลูก
Star Well นะครับจะถูกเพาะบ่มนะครับบ่มเพาะให้โชว์ของกันนะครับพัฒนาทั้งเรื่องความรู้ความเชี่ยวชาญ
ก่อนหน้านี้มีภาพหลุดกับหนุ่มอะไรเงี้ยเรา คนนั้นเขาให้กำลังใจเรายังไงบ้างคะ
ทุกคนให้กำลังใจค่ะทุกคนที่เขารู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วก็
และความถนัดนะฮะ ความเข้าใจความเสียสละ มุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จนั่นเองนะครับและสุดท้ายคือความรักในองค์กรซึ่งบริหารบาเวลนะครับเติบใหญ่และ
แต่ตันไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะคะ ก็คือทุกคนก็ให้กำลังใจดีดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ณวันนี้เป็นยังไง
แล้วจะ
แข็งแกร่งอย่างไม่เหมือนใครเป็น
บ้าง
ก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ปรากฏการณ์ที่จะมาเป็นบอลลูนสารบริษัทอื่นเนี่ยต้องมาดูที่นี่เลยว่าเฮ้ยทำไมโตเร็วขนาดนี้นะครับ
ก็ 100% แล้วล่ะเพราะว่ามันผ่านมันมาได้แล้วอะแล้วเราก็มีครอบครัวที่รักเราเราก็
มันเป็นเพราะสิ่งต่างๆนี้ครับ
มีอนาคตที่ต้องเดินต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
มันมาพักอยู่ที่เมืองไทยนาน
ตาลกลับมาไทยแค่เดือนเดียวค่ะแต่ว่าเดี๋ยวตาลกลับบินวันที่12เลยแล้วค่ะ
ไปอยู่ต่างประเทศทำอะไรคะไปที่นู่นกลับไป
ไปทำธุรกิจกะว่าจะเปิดร้านทำเล็บก่อนแล้วคือไปอยู่กับคุณพ่อด้วยคุณพ่อเขามีโรงงานอยู่ที่นั่นอยู่แล้วอะค่ะ
เราจะไปตั้งรากฐานที่นู่นเหรอคะจะไม่อยู่ที่ไทยแล้วเหรอหรือไง
หลักๆจะอยู่ที่นั่นแต่ว่าอาจจะบินไปบินมาแต่ว่า ถ้ามีงานเนี่ยมีงานที่ต้องถ่ายเดือนมกราเนี่ยตาลก็ต้องบินกลับมา
อืมแล้ว ใช่วงการอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จริงๆอายุมันก็เยอะขึ้นแล้วแล้วเด็กใหม่ๆก็เยอะด้วยอะค่ะจริงๆมันก็คิดมานานแล้วแหละไม่ถึงกับลาวงการหรอกแต่เราก็คิดมาว่าเราจะเล่นละครแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ พอเริ่มที่จะทำธุรกิจแล้วลู่ทางทางโน้นแบบคุณพ่อยังอยู่ด้วยมันก็สามารถที่จะช่วยเราได้เยอะด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าควรจะทำอะไรสักทีแล้วแหละ